อ่าก็สวัสดีกันด้วยนะครับนะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับช่อง DOGDUCK นะครับนะเอ่อวันนี้ผมจะมาในคลิปของ Sura นะครับ Sura สาย Tiger Cannon อ่าซึ่งตอนนี้เป็นกิจกรรม สาม ปีนะครับนะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังจะมาลองเล่นคลาสสามหรือลองเล่นอาชีพที่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึง Set Booster ของอาชีพ Sura สาย Tiger Cannon กันนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งงบที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นงบที่ไม่เยอะนะครับ ก็คือเอาให้เล่นได้ก่อนอ่าให้ลองเล่นให้ลองเล่นดูก่อนว่าชอบไหมนะครับ ไม่อยากให้ลงทุนเยอะนะครับเนาะโอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะชิ้นที่หนึ่งนะครับในชิ้นที่หนึ่งเนี่ยเราจะได้มาตอนเลเวลหนึ่งร้อยครับจากกล่อง Booster Pack นะครับอพอเราแกะกล่องปุ๊บเนี่ยเราจะได้ตัวนี้มานะครับก็คือ Breeding Live ซึ่งแจกฟรีทุก ไอ ดี อยู่แล้วในตัวที่สร้างในระยะเวลากิจกรรมนะครับก็คือคุณสมบัติดูดเลือดดูด เอส พี ตามที่คำอธิบายกล่าวไว้เลยนะครับในส่วนที่สอง อันนี้เอ่อเป็น Attacker Booster นะครับก็คือเป็นเซต Attacker ของ Booster Set เนาะทีนี้เราจะได้ก็ต่อเมื่อเราต้องเลเวลหนึ่งร้อยนะครับแล้วมันจะสามารถมันจะมีตั๋วส่งเข้ามาที่ตัวเรานะครับคือเราก็เปิดกล่องนี่แหละแล้วมันจะได้ตั๋วมาเพื่อไปแลกนะมันจะเป็นตั๋วลักษณะแบบนี้นะครับให้ไปแลกในบริเวณด้านล่างของพอนเทล่ารายละเอียดในการแลกเนี่ยแนะนำให้ไปอ่านในเว็บของ Official นะครับนะอ่ามันจะค่อนข้างที่จะเคลียร์และเข้าใจง่ายกว่านะครับแล้วก็ไม่เสียเวลาตรงนี้ด้วยเนาะคุณสมบัติมีอะไรนะครับก็ Attack ร้อยนะหลักๆที่เราต้องการก็คืออันนี้ Attack ร้อยแล้วก็ตีบวกถึงตรงนี้นะครับอ่าประมาณนี้เลยเนาะอ่านี่ของแจกหมดเลยนะผมจะไปเร็วหน่อยนะครับนะที่เพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วอ่าสนับมือนะครับอ่ามัฟรองเท้าแล้วก็ประดับนะครับที่เราจะได้มาในของแจกอันนี้ไม่ได้นะโล่ไม่ได้นะครับอันนี้ผมเติมเข้ามาทีหลังเฉยๆอ่าใครมีก็มีไม่มีก็ช่างมันนะครับเดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะผมถอดออกก่อนแล้วกันอ่าทีนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของการ์ดนะครับการ์ดราคาถูกที่ทำให้เราเล่นได้ starter ได้ค่อนข้างดีนะครับอ่าใบแรกใส่กับเสื้อนะครับก็คือ Ominous Soldier Card ก็คือเต่าที่อยู่ในดัน Illusion นะครับซึ่งราคาไม่แพงแล้วแต่ช่วงนะครับอาจจะอยู่ถึง สามแสน ถึง เจ็ดแสน อะไรประมาณนี้นะครับก็คือ Max เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ คือดีสุดๆและสำหรับสาย Tiger Cannon นะครับเพราะว่ามันใช้เลือดเป็นตัวคำนวณ damage ด้วยนะครับนะส่วนรายละเอียดเบื้องลึกก็หาอ่านเอาใน Official หรือเว็บไซต์ ดี วาย พาย หรืออะไรต่างๆก็แล้วกันน่าจะเข้าใจง่ายกว่านะครับนะประมาณนี้บวกบวกสามขั้นได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ Defense อ่าอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะนะครับแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับส่วนของผ้าคลุมผ้าคลุมอันนี้ก็จะแนะนำเป็นเอ่อ Infinity Chimera นะครับอันนี้ก็ไม่แพงเหมือนกันใบละประมาณ เอ็ม หนึ่งนะครับ เอ่อไม่แนะนำบาลแลสเพราะว่าแพงเวอร์นะครับ อันนี้เป็น starter เนาะเบาๆนะครับ ก็คือตัวนี้ ลองหาดูนะครับอ่ะนะอ่ะโอเค ต่อไปรองเท้าครับ รองเท้าดีมากนะครับลด fix ศูนย์จุดห้าเอ่อแล้วก็บวกเลือดด้วยปริแบบเยอะมากเลยนะเนี่ย ทุกๆสามอัปเกรด หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวกเจ็ดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ Attack ยี่สิบ อ่าในส่วนของการ์ดนั่นก็คือเอ่อมีนัทฟรีเซอร์นะครับ ก็เป็นดันเต่า Illusion เหมือนกันอ่าบวก Max เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ Strength สอง ถามว่าทำไมใบนี้เพราะว่ามันถูกครับอ่าก็เหมือนกันเหมือนกับเต่าดินเลยประมาณ ห้าร้อย เค นะครับ คือลงงบไม่เยอะมากอ่ะตอนนี้เราใช้งบประมาณ หนึ่ง เอ็ม แล้วใช่ไหมโอเค ต่อไปนะฮะในส่วนของประดับผมยังไม่ได้ใส่การ์ดเพราะว่าผมคิดไม่ออกว่ามันมีอะไรที่คุ้มค่านะครับ การ์ดหนึ่งปีก็เอามาใส่ไม่ได้ถูกไหมเพราะว่ามันไม่สามารถ trade ให้คนที่มีการ์ดหนึ่งปีเอามาใส่ได้นะครับ ถ้าจะใส่ด้วงทองผมก็ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าด้วงทองด้วงทองมันลด Max เอช พี ของเรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถึงแม้ว่ามันจะบวก Attack ยี่สิบ หน่วยก็ตามนะครับ ก็เว้นว่างเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะอ่าโอเค ส่วนอาวุธนะครับอาวุธเนี้ยอันนี้ตามงบเลยเนาะแต่ผมแนะนำว่าให้ใส่เป็น Scale Walker Card ก็แล้วกันนะครับ ก็คือการ์ดคนเหมือง สอง ใบเลย เพราะว่าค่อนข้างจะไม่แพง มันอาจจะเต็มที่เลยอย่างแพงช่วง peak เลยก็อาจจะประมาณ สาม เอ็ม เท่านั้นนะครับ แต่ผมซื้อมาตอนนั้นก่อนกิจกรรมนิดหน่อยก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า เอ็ม ก็ไม่แพงนะครับเอ่อถามว่าเอาไปใส่ไว้นงไว้ไนท์อะไรอย่างนี้ได้ไหม ได้ครับไม่มีปัญหาถ้าเพื่อนๆไม่ไม่คิดมากแต่งบมันก็จะพุ่งขึ้นไปอีกนะครับจะต่างกันแค่ตรงนี้ ไว้ไนท์จะได้ตีคุณสมบัติตัวใหญ่ด้วย แล้วก็เปอร์เซ็นต์การโจมตีมันจะมากกว่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ Attack นิดๆหน่อยๆนะประมาณนั้นนะครับอ่าทีนี้ในส่วนของตรงนี้อ่าประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของแหวนบ้าง แหวนผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ แหวนกิฟเฟนที่ได้จากการแลกของจากดันกิฟเฟน Magic Tournament เพื่อเล่นใหม่ไม่มีอยู่แล้ว ก็ไม่เป็นไรก็ลอง search หาดูนะครับ มันจะเป็นแหวนที่เราจะต้องเน้นในด้านของ Max เอช พี นะครับ ที่เขา off มาแล้วนะทีเนี้ยราคามันค่อนข้างที่จะไม่นิ่งนะครับเดี๋ยวผมขอ search แป๊บหนึ่งอ่ะประมาณนี้นะครับ นี่คือแหวนนี้พยายามถ้าเป็นไปได้ถ้ามันไม่แพงจนเกินไปก็หาเป็นอันที่มันบวก Max เอช พี นะครับเดี๋ยวผมจะลองหาดูไม่รู้มีหรือเปล่านะ นี่ฮะกระโดดไป ห้า เอ็ม แล้วยังไม่เจอเลยนะ <laughs> เอ่อไออันที่เป็นบวก เอ ที เค ก็ไม่ไม่ต้องเอามาก็ได้นะครับนะ เว้นแต่ว่ามันถูกจริงๆอ่ะงง M สอง เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อมา แต่ถ้าเกิดว่ามันหาไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ไม่เป็นไร เนี่ยเนาะเห็นไหมแพงมากเลยเนี่ยสิบกว่า เอ็ม แล้วยังหาไม่จะหาไม่เจอเลยนะที่บวกเลือดเนี่ยนะครับ ไม่เจอเลย <laughs> โอเคไม่เป็นไรอ่ะแล้วก็จะมีอีกตัวเลือกหนึ่งครับนะ ถ้าเกิดหาอันนี้ไม่ได้ ก็แนะนำเป็นบาโกนาวะนะครับอ่าบาโกนาวะก็ตีทุกประเภท เจ็ดเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะครับ ใช้แทนกันได้แล้วก็ไม่แพงด้วยอ่าแต่ถ้าหาอันนี้แบบบวก Max เอช พี ทั้งสองช่องได้ก็จะยิ่งดีเลยนะครับ อาจจะได้ใส่ยาวๆเลยด้วยซ้ำนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ในส่วนของด้านหลังนะครับอ่ะผมลืมพูดไปนิดนึง ในส่วนของบวกสิบเนี่ย ตอนแรกตอนที่เลเวลหนึ่งร้อย จะได้มาแบบไม่บวกนะครับ แต่พอเก็บเลเวลถึง หนึ่งร้อยสิบห้า เปิดกล่อง booster ปุ๊บ เพื่อนจะได้ตั๋วหรือกล่องเนี่ยสำหรับอัปเกรดตรงนี้มาฟรีๆนะครับ ดังนั้นไม่ต้องสนใจก็เล่นให้ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ก็แล้วกัน เดี๋ยวมันจะได้ของบวกตีตั๋วบวกสิบมาเองนะครับ มันก็จะเก่งขึ้นเองตามเงื่อนไขที่คุณสมบัติอาวุธบอกไอเทมบอกนะครับ อ่าโอเค ต่อไปเป็นหมวกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ พอเล่นได้ถึงเอ่อเลเวลหนึ่งร้อยสิบห้านะครับ เราจะสามารถ enchant ฟรีได้อ่าเราจะได้ costume ตัวนี้มาก่อนประมาณช่วงเลเวลเก้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อ่าทีนี้ พอเรา หนึ่งร้อยสิบห้า เราจะได้ตัว enchant มานะครับมันเราก็ไปเอาไปคุยกับ เอ็น พี ซี ด้านล่างพอนนี่แหละเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลย มันจะเป็นตัวแบบนี้แหละ แล้วก็เดินไปคุยนะครับ ก็ enchant มา ส่วนทีนี้ booster อ่ามันจะมี booster ที่ได้ตอน เก้าสิบ ถูกไหมฮะ อันนั้นถ้าไม่จำเป็นก็ถ้าไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ แต่ถ้าใช้จะแกะใช้ก็ไม่เป็นไร แต่อันนั้นผมไม่ได้แกะนะ ผมมาใช้ตอน booster level ร้อยเลย ถามว่าทำไมใช้อันนี้ เพราะว่าที่ดีๆเลยก็คือ เอ ที เค บวกสิบ นะครับ ส่วน Rampage Blast กับอะไรพวกเนี้ยลด delay เนี่ยเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่เราได้ใช้อีกทีหนึ่งก็คือเจาะเกราะทุกทั้งหมดเลยเนี่ยเห็นไหม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ รวมถึงบอสด้วยนะ Force Booster ตัวนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องเสียเงินกับมันเยอะนิดนึงในการรัดรัด damage นะครับ ก็คือตัวนี้หินชูร่าสองนะครับ ตัวนี้เราต้องหาซื้อเอาในตลาด ซึ่งอย่างแพงเลยนะที่ผมเจอก็คือ แปดร้อย นะครับ ขึ้นอยู่กับ costume นะ คอสถูกๆ ยิ่งถูกยิ่งดีครับให้คิดอย่างนี้ว่าถ้าเราซื้อตอนนี้เรารีบไปเล่นแล้วพอเรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วเราก็แล้วเราจะได้กระเป๋านี้มาด้วยนะฮะนะตอน หนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะแต่ยัง off ไม่ได้ แต่พอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เราจะได้ตั๋วเหมือนอันนี้เลย เราจะไป off ได้เป็น off ของชูล่าสองเหมือนกันนะครับ ถึงตอนนั้นเพื่อนซื้อเพื่อนอาจจะซื้อ costume ที่ไม่ถูกใจมาใช้แต่แรกไม่เป็นไรเราแค่ใช้เอาประสิทธิภาพของมัน พอเราถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เราก็ขายตัวนี้คืนก็ได้ครับ เราก็เท่ากับว่าเราใช้ฟรีๆหรืออาจจะขาดทุนนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับอ่าโอเค ก็แนะนำว่าควรต้องซื้อตัวนี้ตั้งแต่ต้นเกมนะ ถ้าถ้าเป็นไปได้นะครับ มันจะอยู่ในราคาประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย แปดร้อย โดยประมาณสำหรับชิ้นนี้นะ แบบคอสถูกๆเลยนะครับในส่วนของ costume นั้นน่ะเพื่อนๆก็ลองหาดูแล้วกัน ผมจะมีแนะนำก็คืออผมผมว่าเพื่อนๆต้องลองหาดูในในในเว็บ Official ก็แล้วกันเนาะว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนหรือไม่ก็มันจะมีเว็บลิงก์ของที่เขาทำเก็บรวบรวม costume ทั้งหมดในเกมไว้เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใต้ description ของคลิปก็แล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ลองไป copy ชื่อแล้วก็มาลองค้นหาดูว่าไอ้ที่เราชอบเนี่ยแล้วถูกๆเนี่ยมันมีหินออฟชูราสองไหมนะครับเนาะโอเค ในส่วนของการแนะนำไอเทมก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของของฟรีนะถามว่าทำไมผมไม่แนะนำของที่มันแพงๆกว่านี้เอ่อผมต้องเข้าใจก่อนว่าผมแนะนำในเซตของคนที่ หัดเล่นย้ายมาจากคลาสสิกหรืออะไรก็แล้วแต่บาบาไม่เคยเล่นและอาชีพนี้คนเล่นน้อยนะครับอ่าก็ยังไม่อยากให้ลงงบเท่าไหร่เพราะว่า เงินมันหายากเนาะ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับโดยรวมเบ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวทั้งตัวเนี่ยไม่ไม่น่าจะถึงห้าร้อยบาทนะครับอ่ะอ่ะผมให้ถึงแล้วกันทั้งตัวประมาณแปดร้อยแล้วกันตัวนี้เนาะอ่ะผมตีอันนี้ให้เจ็ดร้อยนะครับแล้วก็อันนี้ประมาณร้อยนึงอ่ะประมาณนี้นะอ่าส่วนวิธีส่วนหูกับตาเนี่ยนะครับเอ่อมีแบบไหนก็ใส่นะครับถ้าเป็นไปได้ในส่วนตาก็หาปิดผ้าปิดตามาใช้นะครับไม่น่าจะแพง แต่อาจจะแพงในช่วงนี้นะ <laughs> แต่ถ้ามันแพงเวอร์ก็ไม่ต้องซื้อนะครับเพราะว่านอกกิจกรรมผ้าปิดตามันอยู่แค่ประมาณ ห้าสิบ เค ถึง หนึ่งร้อย เค ด้วยแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าจะซื้อตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะประมาณ หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม เนาะแพงนะครับอ่ะในส่วนของโล่ผมลืมไปนะครับ ในส่วนของโล่จะมีโล่ถูกๆอยู่ตัวหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะแนะนำเป็นโล่ตัวนี้นะ อ่านี่นะครับ อ่าตัวโล่ไม่สำคัญนะครับจะใส่เป็นโล่อะไรก็ได้โล่ stone โล่บังเกอร์โล่อะไรก็แล้วแต่อ่าที่สำคัญคือการ์ดนะครับอ่าก็คือการ์ดตัวนี้โฮเดมรินนะครับลดพลังโจมตีจาก monster ทุกขนาดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือ Perfect Dodge สามสิบ เป็นเวลา สิบ วิอันนี้ผมรู้สึกว่ามันติดหรือเปล่าผมก็ไม่ได้สังเกตเนาะไม่เป็นไรเราเอาแค่ข้างบนนะครับก็คือเรา all in เลยเราไปได้ทุกที่ แล้วเราสามารถกันได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าดีมากๆนะครับชูร่าเลือดเยอะอยู่แล้วต้องหานี่มากันช่วยหน่อยก็จะยิ่งแบบถึกเข้าไปอีกนะครับหรือถ้ามีงบอีกหน่อยนึงผมแนะนำเป็นโล่ตัวนี้นะครับอ่า Royal Royal Guard Shield นะฮะเดี๋ยวนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เอ่อคลิปนี้มันจะดึงๆหน่อยนะเพราะว่า ผมขี้เกียจตัดนะ <laughs> อ่ะโอเค Royal Guard Shield อ่าตัวนี้นะครับแต่ตอนนี้แพงไปแล้วแต่ใครลงดัน สิบห้า สิบหกจุดหนึ่ง อยู่แล้วอะไรเงี้ยลงบิโจก็จะได้เหรียญมานะครับใช้เหรียญแรกใช้ตัวนี้นะครับมันจะมีโอกาสเปิดใช้งาน Auto Assume Level สาม เมื่อเราได้รับ Assume เนี่ยเราจะถึกมากนะครับดีมากๆเลยอ่าแล้วเราก็ใส่คู่กับการ์ดใบนี้นะครับมันก็จะถึกขึ้นไปอีกถามว่าเหตุผลทำไมถึงถึงไม่กลัวโดนขัดหรอเวลามันติด Auto Assume ใช่ไหมเหตุผลคือเวลาเราเก็บเลเวลเนี่ยผมจะแนะนำให้ใช้ skill จากการผ่าน flash combo เป็นหลักนะครับเดี๋ยวมันจะมาอยู่ใน part ต่อไป อ่าประมาณนี้นะครับโล่แบบนี้ ตุบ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  อ่ะโอเคนะครับต่อไปเป็นในส่วนของ status นะครับในช่วงต้นเกมเนี่ยเพื่อนๆเอ่อผมแนะนำให้เพื่อนๆเน้น VIT ก่อนนะครับเว้นกับ VIT กับ Strength เอา VIT นำขึ้นมาก่อนเอ่ออาจจะลง Dex ที่ประมาณเจ็ดสิบก่อนนะครับในช่วงเลเวลเก้าร้อยอะไรอย่างงี้เนาะเจ็ดสิบนะครับแล้วก็ INT ติดไว้เลยสักยี่สิบเก้า สามสิบอันนี้แล้วแต่การคำนวณของเพื่อนๆนะ อ่าอันนี้ผมทำคำนวณไว้หมดแล้วเรียบร้อยเนาะ status มันก็เลยจะออกมาเป็นประมาณนี้ ผมบอกของผมก่อนเลยแล้วกันที่ผมจะอัพนะครับที่เลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบห้ามันจะเป็น Strength หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ จี ไอ เจ็ดสิบ Vit หนึ่งร้อยสามสิบ Int ยี่สิบเก้า Dex ร้อย แล้วก็ Luck สามสิบ แบบนี้เลยนะครับ มันคือ status ที่พอดี status point ตรงนี้จะหมดนะครับอ่าโอเคแต่ทีนี้ในช่วงเลเวลร้อยอัพยังไงอ่าก็ผมแนะนำเป็น Dex หกสิบถึงเจ็ดสิบ ก็แล้วกัน แล้วก็ Vit ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เช่นเดียวกันนะครับส่วน เอ จี ไอ เพื่อนเอาแค่ประมาณเอ่อ ยังไม่ต้องอัพเลยก็ได้ครับนะแต่ถ้าเก็บเลเวลมาตั้งแต่ช่วงต้นอ่ะมันอัพ เอ จี ไอ เก็บเลเวลขึ้นมาใช่ไหมอ่ะก็อัพสักเจ็ดสิบไว้ไม่เกินนี้ก็พอนะให้มันต่อยเร็วนะครับเวลาเก็บเลเวล อ่าส่วน Strength ก็ เจ็ดสิบแปดสิบ เนาะประมาณนี้นะครับส่วน Luck เอาที่หลังก็ได้ไม่เป็นไรลองเกลี่ยๆดูก็แล้วกันนะครับนะผมก็จำ status ช่วงนั้นไม่ได้เหมือนกัน โอเคในถัดไปอ่าและที่สำคัญของแล้วอ่า skill Tiger Cannon นะครับมันจะใช้ สูตรของมันเนี่ยมันจะใช้ เอ ที เค นะครับแล้วก็ Max เลือดแล้วก็ Max เอส พี ในการคำนวณ damage ออกมานี่คือสูตรคร่าวๆนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆคิดอะไรไม่ออกก็เน้นเลือดไปก่อนนะเน้นเลือดเน้น เอ ที เค เน้นเลือดเน้น เอ ที เค นะครับในส่วน เอส พี ไม่ต้องไปเน้นมากเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะดันได้ยาก นะครับนะโอเคต่อไปเป็นในส่วนของ skill นะครับก็ประมาณนี้แนะนำว่า cap เนาะ <laughs> ผมจะไม่อธิบายอะไรมากในส่วนของ skill ก็แล้วกันนะครับประมาณนี้คลาสหนึ่งนะครับ คลาสสองก็ประมาณนี้เนาะตึบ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 เป็นทางผ่านนะครับ ทีนี้ในส่วนของคลาสสามนะครับก็คือ Rising อ่าเราจะต้องลากมาตรงนี้ก่อนนะคลาสสามผมแนะนำว่าให้ลากมาตรงนี้ก่อนนะคือลากมาเลยพอเปลี่ยนปุ๊บลากมาที่ Flash Combo Level ห้า ให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะใช้ลูกแก้วน้อยในการใช้ Flash Combo นะที่ Level ห้า เราใช้ลูกแก้วสามลูกนะครับแต่ถ้าเราอัพแค่หนึ่งเนี่ยมันติด cooldown นานแล้วมันก็มันใช้ลูกแก้วตั้งห้าลูกคือกดทีนึงคุณต้องรอคุณต้องไล่แบบให้ครบอีกห้าลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันติด cooldown นานกว่ากว่าเลเวลห้านะครับนะก็แนะนำว่าให้อัพห้าก่อนพออัพห้าเสร็จก็ดันถอยหลังกลับมามาอัพ Tiger Cannon ให้เต็มสิบนะครับพอ Tiger Cannon เต็มสิบอ่ะหรืออาจจะแวะตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับตรงนี้จะช่วยในส่วนของอ่า Power Absorb ก็คือดู เอส พี เพราะว่ามันใช้ เอส พี ค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของชูร่า อัพมาไว้นะครับส่วนวิธีใช้เดี๋ยวผมจะไปใช้ให้ดูในตอน test ทดสอบต่อสู้ตาม map แล้วกันเนาะอ่าโอเคประมาณนี้ไปก่อนแล้วก็พออัพ Tiger Cannon สิบ แล้วเอ่อก็ขยับมาอัพที่ Rising Dragon นะครับเอาให้เต็มสิบคลิกตรงนี้เลยทางผ่านเป็นอะไรไม่รู้ช่างมันนะครับเอาให้นี้ให้เต็มสิบก่อนแต่ในระหว่างทางเนี่ยเพื่อนจะได้ Gentle Touch Save มานะครับทีนี้เอ่อ ขั้นสามเนี่ยมันผมว่าเพียงพอแล้วก็คือเราเวลาที่เราโจมตีหรือว่าโดนโจมตีเนี่ยมันจะมีโอกาสได้รับลูกแก้วคืน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอันนี้ดีมากๆเวลาสู้กับมอนเยอะๆหรืออะไรเงี้ยลูกแก้วเราจะไม่มีวันหมดเราจะใช้ Flash Combo ได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าลูกแก้วเรายังมีอีกเยอะเนาะเหตุผลก็คือประมาณนี้นะครับ พออัพ Rising เต็ม สิบ แล้วนะครับ เพื่อนก็มาจิ้มตรงนี้ Gentle Touch Alive นะครับ ก็คืออันนี้เอาให้เต็ม สิบ เหมือนกัน อันนี้จะช่วยเพิ่มเลือด Max เอช พี อีก สิบเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าได้ได้ใช้ช่วงท้ายๆนะครับ ช่วงแรกยังไม่ได้ใช้หรอกนะ อาจจะไปเอาไปสู้กับบอสหรืออะไรแบบประมาณนี้นะครับ อ่าโอเค ในส่วนของ point ที่เหลือนั้นก็อันนี้ไม่มีอะไรแล้วไม่ fix แล้วนะครับ อาจจะไปอัพ Windmill ก็ได้เอ่อเพื่อเตะ stun มอนขนาดเล็กอะไรเอ่อมอนทั่วไปใน map อะไรอย่างนี้นะครับ หรือ Earthshaker ก็ได้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับอ่ะโอเค จบในส่วนของ status แล้วก็ skill แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปทดสอบในส่วนของ การต่อสู้ monster เลยแล้วกันเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวตัดไปทางนู้นครับ อ่านะครับอ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวอันนี้เป็น gameplay นะ gameplay ตอนเล่นจริงนะครับว่ามัน มันจะออกมาเป็นประมาณไหนนะ อันนี้ก็จะหลักๆก็จะเน้นไปทาง Flash Combo นะครับนะ ปึ๊บโอเคแบบนี้นะ กด Rising นะครับ อ่ะอันนี้ที่ผมบอกไว้ตอนแรกไอไอ power absorb เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยมันจะช่วยเราได้เยอะมากนะครับ หลังจากที่เรา ไล่ Rising Dragon หรือว่าไล่เซนนะครับแนะนำว่าให้กดสังเกตตรง เอช พี นะ หนึ่งพัน นะฮะ ผมกดทีหนึ่งโป๊ะ เห็นไหม มันจะขึ้น เอช พี มา สองร้อย เลย มันก็ไล่เซนอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็รอ cooldown นิดนึง แล้วก็ดูดใหม่ อ่า ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะทำให้เรามี เอช พี ใช้เพียงพอนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะ เล่นชูร่านะครับ ต่อให้เรา action ตัวเองเร็วจนเกินไป <laughs> มันก็ไม่มีทางเร็วกว่าตัวละครนะ เพราะว่าตัวละครมันมันหน่วงๆนะครับนะ อ่ะประมาณนี้ อันนี้ผมจะใช้ Flash Combo นะ หลักการก็ให้มอนอยู่ใกล้ๆกันนะ ถ้ามีมากกว่าหนึ่งนะครับ เห็นไหม มันจะกระแทกโดนรอบเลย เห็นไหม อ่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่ได้ยืนอยู่ติดกันนะครับ ไอ้ skill combo Fallen Empire เนี่ยมันจะไม่โดนนะครับ เพราะว่า Fallen Empire มันต้องยืนชิดมอน ดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะกด Flash Combo ออกไปเนี่ยแนะนำว่าให้ตัวละครอยู่ติดๆกันนะครับอ่ะแบบนี้นะ อยู่กับติดกับมอนนะปึ๊บอ่ะกด อ่าประมาณนี้นะครับอ่าทีเนี้ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าตัวละครผมเนี่ยมันอัดทีเดียวตายถูกไหมแต่ทีเนี้ยถ้าเพื่อนเล่นใหม่เนี่ยเพื่อนเลเวลสักร้อย เอ่อยี่สิบห้าร้อยสามสิบเนี่ยขึ้นมาเนี่ย เพื่อนอาจจะต่อยไม่ทีเดียวตายแบบผมนะครับเพราะว่าเลือดยังน้อยอยู่ แต่ทีเนี้ย การที่ว่าไม่ได้ Flash Combo ทีเดียวแล้วมอนตายหมดอ่ะ ไม่ได้หมายความว่าอ่อนนะครับนะ ที่ที่รับได้คือ Flash Combo สองครั้งแล้วมอนตายอ่ะนี่คือสิ่งที่ที่รับได้นะครับเป็นเป็นจุดที่ชูร่าทุกคนต้อง โอเคกับสิ่งนี้นะครับเพราะว่าเราหนึ่งเราใช้ของ booster เนาะของแจก นะครับคนที่เขาทำ one hit ได้ one เขาเรียกอะไร one set แล้วกันผมเรียกเป็น one set นะ one set ได้ตั้งแต่เลเวลน้อยๆเนี่ยคือคนที่เขาทำของมาแล้วนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะอันนี้สำหรับของแจกแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้ skill ผ่าน combo ด้วยมือตัวเองนะครับกดกด combo เองแบบนี้ปึ๊บ อันนี้จะกดยากนิดนึง อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถามว่าทำไมยาก เพราะว่ามันต้องกะจังหวะนะครับ เอ่อ เอ จี ไอ Deck ก็มีผลด้วยในการ combo เนาะ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็สติของเราด้วยนะ <laughs> แต่ไม่แนะนำให้ใช้ในการเก็บเลเวลนะครับ เพราะว่าในช่วงต้นเนี่ย ไม่แนะนำในการใช้เก็บเลเวลในช่วงต้นก็แล้วกัน เพราะว่าอะไร เราเสียเลือดเยอะนะครับ ทุกครั้งที่เรากด combo เนี่ย เราจะเสียเลือดเยอะมาก เดี๋ยวผมต่อยไปก่อน เราจะเสียเลือดทุกครั้งที่เรากด combo นะครับ อ่ะ เงื่อนไขคือเนี่ย ใช้เลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอส พี อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเยอะมากนะครับ ต่อให้ใส่ดูดทั้งตัวเลย ดูด เอส พี อะไรเยอะแยะเลย มันก็ยังโอกาสที่มันจะดูดกลับมาทันเนี่ย มันก็น้อยอยู่ดีนะครับ Sura ตอนนี้มัน skill มันยังไม่ rebalance นะครับ เดี๋ยวอนาคตมัน rebalance แล้วมันจะตัดในส่วนนี้ออกไปนะครับ มันก็จะใช้งานได้ง่ายขึ้น อ่า แล้วก็การใช้งานโดยตรง Tiger Cannon ก็จะเสียเงื่อนไขเดียวกัน เสียเลือด เสีย เอส พี เหมือนกันนะครับ อ่า เป็นแบบนี้ เอ่อ ต่อยไม่ออก <laughs> ต่อยไม่ได้วะ <laughs> อ๋อ อ่า มันจะบอกเห็นไหมว่าเลือดไม่พอเห็นไหม เพราะว่าเลือดผมไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะต้องใส่การขัดไล่ด้วยนะ เพราะไม่งั้นจะใช้ skill ไม่ได้นะครับ อ่า ประมาณนี้เห็นไหม ความแรงมันจะไม่เหมือนกับตอนเรากด combo นะครับ อ่า ถ้ากด combo มันจะได้โบนัส combo มันก็เลยจะแรงมากๆนะครับ แต่ถ้ากดเองมันก็จะมีแค่ damage skill เนี่ย pure ๆนะครับ ไม่ได้เข้าสู่ combo คล้ายๆกับการใช้ flash combo นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยหลักๆก็จะให้ใช้เป็น flash combo ก็แล้วกัน หนึ่งเซตมอนไม่ตายไม่ต้องตกใจ สองเซตมอนตายนี่คือปกตินะครับ อ่า คิดไว้เท่านี้ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า ไปได้หมดเลย ดันมังกร ดันแมว เนมเลด ดันลิง ดันเต่า เอ่อ อะไรอีก Labyrinth นะครับ แต่ Labyrinth จะตึงๆหน่อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆเล่นถึงตอนนั้นเพื่อนๆก็จะรู้เองว่าควรจะทำยังไงกับมันนะเนาะนะ โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน ผมจะไม่ได้ทดสอบการต่อสู้อะไรให้ดูมากมายเนาะ ยังไงก็เพื่อนไปย้อนดูในไลฟ์ก็ได้นะครับนะ มันจะมีตั้งแต่ตัวเนี้ยเกิดขึ้นมาเลย ก็คือเติบโตมาเรื่อยๆ ผมก็จะปรับนู่นปรับนี่มาตลอดนะครับ มาดูช่วงท้ายๆไลฟ์ก็ได้นะครับนะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ฟังจนจบนะ อันไหนไม่เข้าใจหรืองงก็คอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้ หรือก็ direct มาทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับ ชื่อเดียวกับช่อง YouTube นี่แหละเนาะ อ่ะ โอเค ฝากกดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับนะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีคลิปใหม่อะไรก็ก็เด้งขึ้นมาแหละเนาะ ผมก็ยังคงคงคอนเซปต์ อาชีพที่อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าแบบไม่เน้นงบเยอะเนาะ อ่า โอเค สำหรับ starter ก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย